แอนอรดี ดีเชิบ โอ้นักเล่นนักร้องต่ำกัน
อันนี้อันนี้เป็นแม่วันนะ
เอาแม่มดเหรอ
ไม่ใช่แม่ ไปที่แม่วัน
เสียงไงอยู่ใส่นอนเนี่ยมีแต่เสียงหน่อย
ก็เป็นชุดเนี่ย
โอ้อะไรคะเป็นอะไรคะหมอลำนักร้องเป็นอะไรคะ
อื
อื
ม
มนักร้องคนเป็นอย่างอ้าวอืมอืมอืมเป็นอะไรคะ
เดินช้าเลย นี่แต่นะ
อุ้ยอุ้ยดูแล้วมาแล้วมาแล้วนางแบบมาแล้วค่ะโอ้จ้าจ้า
นี่แต่นี่แต่นี่แต่หน้าตาละดี
โอ้โอ้หลับตา แอนอรดีมาแล้วค่ะ เอาอะไรอีกล่ะลูก เอาพ่อบอยเป็นอะไร
หนูเจ็บ
เจ็บตรงไหนคะ
พี่บอยต้องหนู
อ๋อพี่บอยเดินไปทางนู้นยายเห็นอยู่เมื่อกี้ <laughs> ยังมาหัวดี
พี่แต่นี่
อ่า ว้ายไอแอนอรดีถึงบ้านแล้ว เหรอแอนอรดีทำอะไรอยู่แอนอรดี
เกมดูเกมเล่นเนี่ยเนี่ย
โอ้ย เอาเด้งด้วยเด้งด้วยเจอถึงถึงเจอถึงถึงเจอถึง เจ๊ถึงถึง ถึงถึงเจอไปหมอลำหมอลำขึ้นหมอลำขึ้นฉากเร็ว หมอลำขึ้นไปหมอลำไปเร็ว โอละนอ
นี่แกบอกให้ดูสิ
จ๋า ให้ยายเป่าเหรอ
ไปดู
โอ้ให้ยายเป่าจะเป็นไงนะยายเป่าหนูจะลำเหรอคะโอเค
ที่มันคือกรุงเทพ
คงขึมคงขุมคงกรึกลมกรึกเอานะยายจะยายเหรอ จะ เป่าให้นะ หนูลำนะคะหนูเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เป็นลมหมอแคนเป็นลม โอ้ หมอแคนไม่ไหว นั่งเอาเป็นลม ดูหมอลำเป็นลม
คอยนอนเฉย
ค่อยนอนเฉยๆเหรอ อ้าวทางนี้ก็เป็นลมเหรอ โอ้ยหมอลำเป็นลม
นอนเฉย
นอนเฉยๆเหรอ มามายายเป่าให้มายายเป่าให้ไหมอ่ะ
พี่แกเหนื่อยแล้ว
โอ้ยแห้งแห้งซะละ
ใช่ประกวดแล้วปีบอล บัวแล้ว
มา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 ไปลำกันโอ้ย ใส่ถุงเท้าอยู่ นอนสลาละตาแม่สิกำ แม่ไปหน้ากี่ป่ามาปอน
จะมันนี่
ยาย ทำยังไงเนี่ย
มาให้ฉันนะใครคุณ
ไม่เสียงใหญ่ๆไปไหนอ่ะ เอ้าผู้ใดเอาเนี้ยอัดหูไปใส่
มาคุณมามาตามตามมาทำมันยิ่งเลยอันนี้กันค่ะ
อัดหูตัวไหม
ไม่โดน ไม่โดน ไม่ มาเป่ายี่สิบกันค่ะเป่ายี่สิบ ค่ะ
อ๋อมันต้องเอาอีก้อยอัดนี่ไว้ มานี่
ขอโทษ
มันมีเสียกอยู่ในตะกอนนี่ ผู้ใดเฮ็ดเสียหนอ อ๋อนี่ขี้ไงอันนี้เสียงไง
ยับบอกบอกบอกแม่บอกบอกพ่อยกต้นไม้ตรงกลางยับไปบอกบอกอย่าไปแค่ยกฉัน
อะไรนะ
เฮ้ยอยากจะคิดพวกทำไม
อ๋อเหรอนึกว่าอะไรนะมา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 เป่าแคนกันเป่าแคนกันนะ อ้าวทุกคนขึ้นเวทีเร็ว
อ๋อ ดีไทยนี่
ออยลดีใช้นี่มาแล้วนั่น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 ห้ามไปทำตู้แม่มันเด็ดขาดไม่ได้นะน้องน้องเพชรนะ
จาก ตา ชิวเอ้ยปีหนู
โอ้โอ้มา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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นเวทีเร็วไป อ้าวเพลงอะไรคะ
เพลงที่ชอบ
ไอ้เฉียบละ
มาเลยน่ะมาเลยน่ะมาเลยน่ะ มาแค่ดูกัน ได้มาดูเท ที่แต่อยู่ตรงนู้น
ฮะ
อยู่ตรงนู้นก็แค่
คุยไม่ไง ดึงออกที่ยังค่ะลูกอย่าดึงออก
ไม่อยาก
พี่พี่พลอยทำอะไร
เป็นชุดเลยค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนชุดอยู่ อ้าวเปลี่ยนชุดนะนะให้หมอลำเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะให้นักร้องเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนักร้องออกมาเอาเสร็จแล้วเหรอคะ เอาเสร็จแล้วอ้าวไปแล้วนะ
แดงโอลาดี